มาถึงท่าเรือแล้วจ้า
Wir mussten hier nicht
กำลังซื้อตั๋ว
auf der Fähre.
Also mir gar
มาถึง นี่ค่ะ เราจอดรถซื้อตั๋วค่ะ นี่ค่ะ
นักเรียน
เราซื้อตั๋ว
คนละ 80 สี่คนค่ะ
400 เท่าไหร่นะ
440 บวกรถด้วย คนละ 80
คนละ 80 บาท รวมทั้งค่ารถด้วย 440
260 บาท
นี่ค่ะ ค่าตั๋วขึ้น เรียนลูกค้าทุกท่าน นี่ค่ะ ซื้อตั๋วขึ้นแล้ว มาตรงท่าเรือค่ะ
จุดตรวจตั๋วชัดครับ
เขาหยุดตรวจว่าถูกต้องไหม
คุณค่ะ
เก็บตั๋วเข้าค่ะ
เอ้า nicht so viel Auto.
Das ist hier, nein.
เข้าคิว อย่า
นี่ค่ะ ถึงแล้ว
Oh. Oh, kann noch einer.
ถึงแล้ว
Oder wartet. Oh, hat du keinen Gucken haben, oder?
เราเข้าพอดี เข้าได้หนึ่งช่องพอดีเลย มาทันเวลา โอเค
Geht doch.
เข้าได้ไหม ตรงนี้ตูดแลบ
Ist ja voll, ne?
Vorsicht, Vorsicht.
เขารู้เขา
Ich weiß schon.
เข้าไปได้ค่ะ
Guck nicht,
รถเต็มเลย พอดีเลยเรือ เรามาคนสุดท้าย